ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหานะครับ เตียงดังนะครับ ทีแรกผมเอากาวสองหน้าใส่นะครับ มันก็ยังดังอยู่นะครับ ครั้งนี้จะลองตัดเศษผ้านะครับ แล้วก็มา ผมดูแล้วนะครับ มันจะดังช่วงนี้นะครับ แวดแวดแอดแอด ช่วงนี้นะครับ แล้วก็เอากาวสองหน้าใส่ยังก็ดังอยู่นะครับ ตอนนี้เราลองตัดเศษผ้าแล้วก็เอามาแปะตรงนี้ดูนะครับ แผ่นไม้ตรงนี้จะทับตรงนี้นะครับ น่าจะเกิดเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาแปะเลยนะครับ ทับมันเข้าไปนะครับ วางแบบนี้นะครับ ให้ทั่วประมาณตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันดังช่วงนี้นะครับ ผมจะลองทับช่วงนี้ดูนะครับ อ่ะ ตอนนี้ได้พอสมควรละ อันนี้มันไม่หลวมนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะมีเหมือนหลวมๆหน่อยนึง น่าจะมีเสียงออกตรงนี้นะครับ ผมจะเน้นตรงนี้หน่อยนะครับ จะใส่หนาสองชั้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาไม้มาทับ แล้วก็เอาเตียงวางดู แล้วก็ผมจะลองเหยียบให้ดูนะครับ ว่ามันจะมีเสียงไหมนะครับ เราติดตามดูนะครับ มานะครับ ก็ปูเรียบร้อยแล้วนะครับ ทับใส่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองนั่ง ไม่ได้ลองเหยียบดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเหยียบกันดูนะครับ นี่นะครับ ไร้เสียงนะครับ เด้งได้ปกตินะครับ มานะครับ อันนี้เราจะหลับกันอย่างสบายใจนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเสียงดังรบกวนละนะครับ เวลานอนนะครับ ส่วนมากมันจะดังช่วงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ดังละนะครับ โอเคนะครับ ใครอยากลองไปใช้ก็แนะนำไปใช้ได้นะครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ